เคครับก็ หลังจากที่โหลด ไฟล์นี้มาแล้วนะครับก็ extract เนาะ extract เอา โฟลเดอร์ที่อยู่ข้างในออกนะครับก็คือ มันก็จะเป็น sigmaplot นะครับออกมา โอเคทีนี้เราก็จะติดตั้งโปรแกรมนะครับ เนาะ แต่ทีนี้ในตัวโปรแกรมมันจะมีตัว crack อยู่ซึ่งบางทีมันจะตรวจจับเป็นไวรัสนะครับโปรแกรมตรวจไวรัสมันจะตรวจจับนะครับ ทางที่ดีนะครับก็ไปปิด แอนตี้ไวรัสซะก่อน ครับ เราอาจจะจำไม่ได้แล้วว่าปิดยังไง มาที่ setting นะครับแล้วก็ปิด นะ ปิดตรงนี้อันเดียวก็พอนะครับ real time protection เราก็ไปติดตั้งนะครับอันนอก โอเคเสร็จแล้ว ชื่ออะไรก็ได้ ชื่อน่าจะมันจะมีตรงนี้นะครับ read me เปิด ชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่า serial number ให้เอาตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็ปิดก่อน อันนี้ก็ปิดไป ก่อนอย่าเพิ่งเปิดมันอันนี้ก็ปิดนะครับ ก่อนใช้เนาะเราก็ copy ตัวนี้นะครับ ไปไว้ในโฟลเดอร์ที่ติดตั้ง เอาใหม่เปิดตรงตะกี้ก่อน ที่เรา crack นะครับในโฟลเดอร์ crack เนี่ยแล้วก็เราก็ไปเปิดโฟลเดอร์อีกอันหนึ่ง ที่ติดตั้งไฟล์ไว้นะครับ แล้ว ซิ ตรงนี้ sigmaplot ตรงนี้นะครับ เลย เนาะแล้วก็เอามาไว้ในนี้ ครับ replace continue โอเค ทีนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะใช้ได้นะครับลองดู โอเค นะครับ ใช้ได้แล้ว ทีนี้เวลาการเปิดนะครับเราก็ไปดูไฟล์ของเรา อยู่ตรงไหนละที่เรากรอกไว้นะครับ วิธีการวิเคราะห์เนาะ โอเคเดี๋ยวนี้ขอเอาค่า เดี๋ยวขอ ไฟล์แป๊บหนึ่งนะครับ number โอเค มันต้องกรอก สมมติว่าอันนี้คือกราฟ ที่เราต้องกรอกนะครับ number of time นะครับ นี่กราฟอันนี้ ครับ สมมติอันนี้คือกราฟที่เราต้องการนะครับอันนี้ก็คือค่าเนาะเวลาเรากรอกนะครับอันนี้ นี่เป็น ID ของหนู รหัสตัวอันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม G R O U P นะครับ อันนี้ก็จะเป็น day อันนี้ก็คือเป็น ค่าที่เราวัดได้นะครับทีนี้กลุ่มเนาะ ทั้งหมดเนี่ยก็กลุ่ม control ใช่ไหมครับ เราก็ตั้งไว้เป็น ก็ in อันนี้ก็เป็น กระท่อมเนาะกลุ่มกระท่อมสมมติ ทีนี้อันนี้ก็คือค่าที่เราพร้อมจะเอาไปลงใน sigmaplot นะครับ ปึ๊บมาแล้วก็เปิด sigmaplot ออกมา โอเค อันนี้ก็คือ create new blank notebook นะครับ close โอเค เราก็จะได้ หน้าที่เป็น data นะครับแล้วก็ไป copy อันนี้ของเราเลยนะครับค่าทั้งหมด ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงหัวมุมด้านบนนะครับแล้วพิมพ์ ID นะครับ อันนี้ก็จะเป็น day ก็จะเป็น immobility time ใช่ไหม แล้วก็ไปที่ analysis นะครับ คือเราก็เลือก เนาะว่า จะวิเคราะห์อะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น repeated measure เนาะ ก็ เป็น two way repeated measure นะครับ เลือกเป็น เนาะ subject นะครับ ที่เขาชี้เนี่ยก็คือ subject ก็คือ ID แล้วก็ factor ที่ 1 ก็คือ group นะครับ factor ที่ 2 ก็คือ day นะครับแล้วก็อันสุดท้ายคือเวลาที่เราต้องการนะครับเราก็จะมี 4 อันนี้เนาะ ID factor ที่ 1 ก็คือเราต้องดูกลุ่มใช่ไหม factor ที่ 2 คือดูเวลานะครับ แล้วก็ finish แป๊บหนึ่ง แล้วก็เราเลือก factor ที่เราต้องการเปรียบเทียบนะครับนะ ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับ โอเคครับ โอเค อันนี้เราก็ได้ เนาะเราก็เลือก group day นะครับ แล้วก็ interaction แล้วก็เลือก all pairwise ตรงนี้ จริงๆ เลือกค่าอะไรก็ได้ แต่ว่าเอามา Bonferroni ก่อนนะครับ จริงๆ เอา Tukey ก่อน เอา Bonferroni ก็ได้ อ่ะแล้วก็ finish เราก็จะได้ค่าออกมานะครับ ก็จะเห็นว่า ค่าที่ออกมาเนี่ย นะครับผลระหว่างกลุ่มมันไม่แตกต่าง เนาะ แต่ว่า interaction นะครับ เนาะ day นะครับแตกต่างก็คือแสดงว่า เราจะเอาค่านี้นะครับมา plot เนาะแล้วก็มาดู ที่มันเปรียบเทียบระหว่างแต่ละกลุ่มนะครับ ในกลุ่มไม่ต่างเนาะใน day เนี่ยต่างก็คือ day 15 กับ W 15 กับ W 2เนี่ยต่าง เนาะ แล้วก็ W 8 กับ W 2เราก็มาดูกราฟ คู่กันได้เนาะ เนี่ย W 15นะครับลองดูนะ อันนี้ผลของกลุ่มแสดงว่า 3 กลุ่มของเราเนี่ยไม่ต่างนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูเป็นวันนะครับก็คือ W 2 W 8 W 15เนี่ย นะครับเนี่ย W 2 W 8 W 15เนี่ยมันต่างกัน เนาะ ทีนี้ลองมาดู รายละเอียดนะครับ สมมติว่าเราดูในกลุ่มของ ดูในเป็นวันก็ได้นะครับ อันนี้กลุ่มใน W12 เนี่ยไม่มีความแตกต่างเนาะ ใน W8 ก็ไม่มีความแตกต่างเหมือนกัน แต่ใน W15 เนี่ยมอร์ฟีน กับ control ต่าง นะครับ ฉะนั้นอันนี้มอร์ฟีนกับ control ต่าง เพราะฉะนั้นเวลาเราจะใส่ดอกจันที่กราฟเนี่ยเราก็มาที่ PowerPoint นะครับ เปิด PowerPoint มา ก็ กราฟตรงนี้นะครับเวลาเราจับคู่จะใส่ค่าก็คือเรามาดูตรงนี้นะครับ เนี่ยสมมุติเราดูในกลุ่ม W2 นะครับก็คือตรงนี้ไม่มีความแตกต่างเนาะ พอมาดูในกลุ่ม W8 นะครับ ก็ไม่มีความแตกต่างเหมือนกัน แต่พอมาดูในกลุ่ม W15 นะครับพบว่าเนี่ยคู่ของมอร์ฟีนกับ control ต่าง นะครับเนาะเท่ากับ 0.004 นะครับอ่ะตรงนี้กับตรงนี้เท่ากับ 0.04 แล้วก็ ลากเส้นเนาะคู่นี้สมมุตินะครับ คู่นี้ ใช่ไหม แล้วก็ ทำให้มันสวยๆหน่อย นะครับปึ๊บสมมติได้ตรงนี้ เนาะ คู่นี้กับคู่นี้นะครับ ก็คือ มัน p value มันเท่ากับปกติก็คือเวลาเราจะใส่ค่าความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเนี่ย ก็คือถ้าสมมุติ p น้อย กว่า เท่ากับ 0.05 เนาะเราจะใส่ดอกจัน 1อัน ถ้าเกิด p น้อยกว่า เท่ากับ 0.01 นะครับเราจะใส่ดอกจัน2อัน ถ้าเกิด p น้อยกว่า เท่ากับ 0.001 เราจะใส่ดอกจัน1 2 3 นะ โอเคแป๊บนึง เรามาดูค่าก่อน ค่า 0.04 นะค่าของเราคือ 0 p ที่ได้เนี่ย นะครับ 0.04 เนาะอันนี้มันตอบ yes นะครับ ค่า 0.04 เราก็มาดูว่าไอ้ค่า 0.04 เนี่ย เนาะ 0.4 เนี่ยมันอยู่ตรงช่วงไหนนะครับก็คือ ค่า 0.4 ก็คือมัน เนี่ยมัน เนาะมันน้อยกว่า 0.01 แต่ว่ามันมากกว่า 0.001 แสดงว่ามันก็คือดอกจัน2อัน เราก็ใส่ดอกจัน2อัน ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้กราฟ ที่มีค่าแตกต่างประมาณนี้อันนี้ก็เสร็จหนึ่งกราฟนะครับ โอเคมา ใครเอ่ย เชิญครับ อุดาป่ะ <laughs> กำลังอัดวิดีโอเปล่าอัดวิดีโอวิเคราะห์ stat ให้เด็ก อ้าวตรงไหนวะ ปิ๊บปิ๊บเสร็จแล้ว ปึ๊บ มา อะไรอ่ะ
เลยของเลยของ
ยังไม่จบไม่สิ้นสักที อ๋อเป็นนวด
ของพี่ดาใช่ใช่
น้องพี่ดาน record แล้วเหรอ
ไม่หนูทำพีหรอก
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยดู